ครับผม
พี่น้องเบิ่งเลยครับนะครับเพราะว่าเลข3ตัวกันรู้สึกว่า มันน่าจะเป็น ตัวจริงได้สบายเลยลงทุนจัก5 บาท 10 บาทก็ได้อยู่ดอก มันเคยเข้าเลข3ตัวให้เห็นอยู่
ครับผมสามตัวก็เคยเข้าเนาะครับเนาะ
แมนครับแมนมือเปิดสำนักก็เคยเข้ามาแล้ว2228เห็นจ้าๆเต็มๆแล้ว ที่ว่ามือเปิดสำนักมันไล่สวดพร้อม สลับแนวทางรัฐบาลไทยพ่อเสริฐวันที่28พ่อเสริฐที่จุดธูปน้ำปูดำเด้อพี่น้องเด้อถ้าติดตามเบิ่ง
ก็ติดตามวันที่28เนาะครับ
วันที่28พ่อเสริฐที่จุดธูปกับแม่บ้าน เราจะเพิ่นให้คืองวดเมื่อกี้เนี่ยเฮาก็สิได้ร่ำและรวยนำกัน
ครับผม
พอมันมีตัวเน้นๆให้อยู่ ถ้าเพิ่นให้เพิ่นสิให้สร้างแล้วเพิ่นต้องให้เฮาแน่นอนล่ะ เฮ็ดจังได๋ก็ได้
ครับผม ขอบคุณพ่อเสริฐได้หลายนะครับที่ให้แนวทาง ต่างประเทศเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ให้ FC ทุกคนร่ำรวยโชคมานะครับเด้อสำหรับมื้อนี้สาธุสาธุสาธุ
ให้เขาคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐนะครับก็ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับมีสายเข่านะครับ ถูกตัดไปนะครับเนาะ <coughs> ในช่วงแรกๆนะครับ ที่คุยกับพ่อเสริฐในช่วงแรกนะครับ ถูกตัดไปก็เลยเริ่มเอาใหม่เนาะครับเนาะ เอาตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐกะ บ่หลายนะครับ แนวทางต่างประเทศมื้อนี้บ่ค่อยหลายปานใด นะครับเอาทั้งสามหน่วยเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ทางด้าน ต้นยางคล้ายพญานาคนะครับ ต้นยางพญานาค นะครับ ว่าจะเห็นตัวเลขแนวทางตัวใดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับแอดเห็น145 147 76ออก7667แล้วนะครับเมื่อวานนี้ บัดนี้มื้อนี้ก็เลยย้ายมาเบื้องต้นไม้นะครับ อยู่ที่สวนถ้ำแห่งนี้นะครับให้ตัวเลขแนวทาง แม่นจริงๆนะครับ แอดเข้ามามือใดเห็นมือนั้นนะครับ แต่ว่า บ่ได้จัดนะครับส่วน FC ท่านใดที่เขาเบิ่งเขาชมอยู่นะครับถ้าเห็นก็จัดเด้อครับเด้อ ถ้าเห็นก็จัดนะครับ ถ้ามักแต่ชอบจัดเลยนะครับ เอา พอเสือดบ้าหกคือมีหกเนาะที่นี่ นี่ครับ อยู่ที่ต้นกล้วย เอา6จะมาอีกดีครับ6จะมาอีกหรือเมื่อนี้นะครับ อยู่ที่ต้นกล้วย68นะครับ768จะมาอีกดีครับเมื่อนี้ นะครับ768จะมาอีกไหมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทั้งต้นยางนะครับอันนี้อยู่ที่ต้นกล้วยนะครับ <coughs> ปู่เอ้ยลูกเต่าลูกหลานมาขอไม่เด้อบัดนี้ขอฮานอย วันที่25มื้อนี้ละครับตอนแรก ปู่จะให้ตัวใดน้อ ปู่ดำทองดำขาลายนะครับเป็นให้แม่นนะครับ <coughs> เอา เพิ่งจะมาให้ออกมื้อนี้ติปู่ เห็นกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับนี่ครับ45นะครับ145เห็นบ่ครับ45นะครับ145 145นะครับ เห็นกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ145นี่ครับ1 145 145นะครับ145เห็นกันบ่ครับ FC ทุกท่านครับ ส่วนมุมนี้นะครับเป็น33คือพ่อเสริฐวานนะครับเด้อนี่ครับ33นะครับ33คือพ่อเสริฐวานนะครับในมุมนี้นะครับ นี่ครับ33เอามีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับสำหรับ แนวทางต่างประเทศนะครับ คงจะมีเท่านั้นเนาะครับเนาะ ปูดำเพิ่นให้บ่หลายหางนะปูเพิ่นเคยให้ บ่หลายหางแต่ว่าเขาเป๊ะๆนะครับ มื้อนี้จะมี145กับ33นะครับ ปู่เอ้ยให้เห็นให้เขาตรงๆเด้อฮานอยมื้อนี้นะครับ145กับ33เดี๋ยวฮะแอดจะให้เบิ่ง แนวทางของพ่อเสริฐใหม่นะครับ แนวทางของพ่อเสริฐแนวทางต่างประเทศ วันที่25เดือน6ปี65เด่น6รอง3นะครับ <coughs> เลขในกรอบนะครับแต่ว่าแอดไปได้ให้กรอบใหม่ได้ครับเด้อ มี66 23 59 64 03 63นะครับ จับไขว้หรือว่าจับสลับคู่ออกมาแล้วนะครับพ่อเสริฐเพิ่นเน้นให้3ตัว6 2 3 6 3 3 5 6 4 2ตัวจับ คู่อยู่ที่33 66 62 63 64 23นะครับ ส่วนที่แอดเห็นเมื่อกี้นะครับอยู่ที่ต้นยางนะครับ <coughs> 145กับ33นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ต้นกล้วยนะครับจะเห็นเป็น67 <coughs> นี่ครับอยู่คนละส่วนเลย67นะครับ6อยู่บน7อยู่ข้างล่างนี่นะครับอยู่ที่ต้นกล้วย เห็นกันบ่ครับ67อยู่ที่ต้นกล้วยเห็นเป็น67นะครับเด้อ <coughs> มักจอบก็ค่อยจัดขัดกับพานนะครับสำหรับแนวทางต่างประเทศ ของผู้เสิร์ชมี ที่จับคู่มาแล้ว33 66 62 63 64 23นะครับ ส่วนอยู่ที่ในวงเล็บนะครับ เป็นของแอดนะครับเด้อที่เห็นอยู่ที่ต้นยางพญานาค145 33เดี๋ยวจะลง767ให้อีกนะครับ FC ทุกท่านครับ ขออนุญาตลงในคลิปเดียวกันเลยนะครับ145 33 67นะครับเป็นที่แอดเห็นนะครับเด้อ เพราะว่ามีหลายน้อยนะครับเนาะมีหลายน้อยก็เลยตัวเลขเลยส่งหลายแน่เนาะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้จุดธูปนะครับ 522นะครับ ส่วนธูปเมื่อคืนนี้ที่แอดจุดนะครับ 522 <coughs> แล้วก็45คือกันนะครับ 45นี่ยังคือกันนะครับ 45เห็นแต่เมื่อคืนนี้แล้วเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ สำหรับ 45 ตื่นเช้ามานะครับ แอดก็ยังไม่เห็นอีก 145อยู่ที่ต้นยางพญานาคนะครับ 33 67นะครับ เอามักชอบกระจัดนะครับเด้อ ส่วนของพ่อเสริฐ 66นะครับ แต่ว่าของแอดเห็นเป็น 67นะครับ เอามักชอบกระจัดนะครับ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แก่ทางช่อง ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับกับมีตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้อง เพียงแค่นี้นะครับ วันนี้มีแค่แนวทางต่างประเทศไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ไปเที่ยวฮานอยกันนะครับ ยินนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับ รวยโชค รวยโชครับทรัพย์กันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดีกันทุกๆท่านครับผม